ก็เดี๋ยวจะลองสังเกตดูที่ว่า โคนหางเขาเป็นยังไง เพราะโคนหางของเจ้าหูรูเนี่ยมันจะเป็นชั้น เป็นปล้อง อ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะอาหารการกินค่อนข้างดี <laughs> สรุปแล้วคือเจ้าหูรู นะ สรุปแล้วตัวนี้ สรุปแล้วช้างตัวนี้คือเจ้าหูรู นะดูจากโคนหาง ซึ่งโคนหางของหูรูเนี่ยมันจะมีชั้น เป็นชั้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 นเป็นปล้องไม่เหมือนใคร ปีนี้หูรูใหญ่มาก <laughs> ใหญ่อ้วนบึกเลย อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง แต่ก็ เนี่ยเห็นหันหลังอย่างเงี้ยไว้ใจไม่ได้นะพอเขาหันหน้ามาแล้วก็พุ่งเลย บางทีเนี่ยเราด้วยความตกใจอาจจะวิ่งชนต้นไม้ นอกจากนั้นเรายังต้อง ดูช้างตัวอื่นเพราะว่า ตัวนี้มันยังมีช้างอีก แล้วก็ยังต้องดูต้องระวัง หูต้องมีสมาธินะพูดง่ายๆคือต้องมีสมาธิต้องจับสังเกต ที่เขายืนนิ่งๆไม่ได้หมายถึงว่าเขายืนนิ่งนะเขากำลังกินลูกซ่านอยู่ ซ่านต้นนี้เป็นซ่านที่ แม่สร้อยทองกับเจ้าป่องน้อยชอบมากเลยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ นะ เราจะมาเจอกับสร้อยทองกับป่องน้อยตรงนี้ทุกวัน นะบางทีเราก็จะนำกล้อง camera trap มาดักไว้ นะแล้วก็พอดัก camera trap มันก็ทำให้เราเจอกับเจ้างาทองเจอเจ้าแฮปปี้ นะ กับ เจ้าด้วนหนองแดง เริ่มขยับตัว <laughs> เริ่มขยับตัวอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้นะไว้ใจไม่ได้ ภาพอาจจะสั่นไหวสักหน่อยนะเพราะว่า มันเป็นโทรศัพท์นะถ่ายจากโทรศัพท์ ก็อันนี้ก็เป็น เรื่องของช้างตกมันนะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยสำหรับช้างตกมันแล้วอาการของเขาที่มันทำให้เขาหงุดหงิดก็คือ ต่อม ตรงช่องแมงภู่เนี่ยมันจะบวม พอบวมแล้วมันจะไปกดทับเส้นประสาท ทำให้เกิดการปวดหัวอย่างรุนแรง ถ้าใครเคยปวดฟันก็จะรู้นะครับว่าการปวดฟันอย่างรุนแรงนะเป็นยังไง ก็เหมือนกันกับ ช้างตกมันโอ้โหยุงเยอะจริงๆดังนั้นเมื่อเขาปวดหัวรุนแรงเขาก็จะเกิดอาการหงุดหงิด แต่ถ้า องค์ประกอบภายนอกอย่างเช่นตอนนี้ฝนกำลังตกมันก็ทำให้เขาเย็นขึ้น นะแต่ถ้าแดดร้อนจัดมันก็จะทำให้เขายิ่งหงุดหงิดหนักขึ้นไปกว่าเก่า นะก็มันก็สภาพแวดล้อมช่วยได้นะครับในเรื่องของ การหงุดหงิดหรือการดุอะไรพวกนี้ สภาพแวดล้อมช่วยได้เยอะ ก็ มันมีหลายเรื่องหลายราวนะมันไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรสำหรับเรื่องช้างเนี่ยบางทีแม้กระทั่งเรื่องของภัยพิบัติ อย่างเช่นของแผ่นดินไหวของสึนามิ สัตว์พวกนี้จะรู้ดีกว่ามนุษย์นะเพราะว่า ใต้ฝ่าเท้าของเขาเนี่ยมันจะมีประสาท รับความรู้สึกของการสั่นสะเทือนใต้พื้นดินได้ละเอียดอ่อนกว่ามนุษย์ถ้ามนุษย์เราเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ ต้องใช้วิทยาศาสตร์แต่สัตว์ป่าเขาไม่ต้องเขาจะรู้ก่อน แล้วเขาก็จะเตรียมการอพยพหรือการ ขยับหลบหนีไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นนกหรือเป็นปลาพวกนี้รู้ ปลาก็จะใช้ เส้นประสาทที่อยู่ด้านข้างของลำตัว เป็นเส้นยาวรับรู้ถึงแรงกดของน้ำแรงสั่นสะเทือนของน้ำ ช้างก็จะใช้เส้นประสาทใต้ฝ่าเท้า รับรู้แรงสั่นสะเทือนของพื้นดิน แม้กระทั่งจะไกลถึง150กิโลก็ตาม <laughs> ไม่รู้ว่าจะขยับหรือเปล่าเนี่ยหรือจะยืนแอคท่าอยู่อย่างนี้เลยก็ไม่รู้ เข้าใกล้กว่านี้ก็ไม่ปลอดภัยนะ เข้าใกล้เกิน20เมตรนี่อันตรายมากนะ ดังนั้นการดูช้างเนี่ย ไม่ควรจะเข้าใกล้มากกว่า20เมตร เพราะบางทีเขาชาร์จมาเราวิ่งไม่ทัน นอกจากนั้นเราก็ต้อง ระแวงช้างตัวอื่นเพราะว่าช้างป่าเนี่ย เขามักไม่อยู่ตัวเดียวนะจะอยู่ เป็นถ้าเป็นช้างสีดอก็มักจะอยู่ตัว2ตัว3ตัว ไม่เกิน5-6ตัว นะแต่ถ้าเป็นช้างโขลงก็20 30ถึง70ก็มี อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของช้างป่าห้วยเขย่งทองผาภูมิครับ